ก็สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะฮะสวัสดีพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พบกับผมนะครับจิสายเถื่อน วันนี้ผมจะมารีวิวพระปีลึก ที่มีราคาของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ นะครับหลวงพ่อพัฒน์นี่ท่านเป็นพระเกจิ นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับวัดทานทหารห้วยด้วน นะครับตำบลตาลทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นพระเกจิชื่อดังแห่งยุคนี้แห่งปีนี้เลยก็ว่าได้ นะฮะ อันนี้เป็นพระปีดี พิธีดีวราดีปีลึกนะครับเก็บได้เก็บนะครับ นะฮะผมได้เนื้อทองแดงนะฮะได้มาในราคา นะฮะ ราคา รู้ไหมเท่าไหร่ จริงๆเขาขาย 1,300 แต่เขาลดให้ผม900โอ้ย ลดให้ผมเหลือ900ผมเลยเอ้าช้อนแม่งเลยนี่ กล่องมันเป็นอย่างนี้นะครับกล่องเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับหลวงพ่อพัฒน์รุ่นพิเศษเหรียญสร้างศาลาหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัด ห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่ ซีนก็จะเป็นซีนอย่างนี้นะครับซีนสติกเกอร์แล้วก็เราแกะลุ้นนะนี่ผิวไฟ นะฮะ นะครับ ซึ่งตอนนั้นตอนที่หลวงพ่อท่านยังไม่ดังท่านแจกนะครับ ท่านแจกแล้วก็เหรียญละ100 200เหรียญละ100 200ไม่มีใครเอา นะครับตอนที่ท่านยังไม่ดังท่านแจกนะครับแจกตรงหน้าบันไดอะไรครับก็แจกนะครับคนก็บอกโอ้ยผมไม่เอาผมไม่เอา พอถึงช่วงเวลาแรงเท่านั้นแหละครับ กว้านซื้อกว้านหาราคาขึ้นทีนี้ช้อนยากเลยครับ แต่ดีที่ว่า พ่อค้าคนเนี้ยเขาลดราคาให้ผมนะแต่เป็นพระแท้นะ เป็นพระแท้นะไม่ใช่พระเก๊นะครับ เดี๋ยวรุ่นนี้รู้สึกจะมีเก๊ด้วยหรือเปล่าหรือยังไม่มีนะผมไม่แน่ใจถ้ามีเก๊ก็ โอ้ก็ หายากนะครับ แล้วรุ่นเนี้ยหายากมากน้อยๆน่าจะเจอตามแผงตรงตลาด น้อยๆน่าจะเจอตามแผงพวกแผงพงแผงพระเพราะ อะไร รุ่นนี้นะครับ ใครเป็นคนนครสวรรค์แถวจังหวัดแถว อำเภอช่องแคแถวตำบลช่องแคหรือแถววัดช่องแคจะรู้กันดีพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของใคร พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เดียวกับหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะครับซึ่งหลวงพ่อพรหมนะครับท่านก็รู้ดีอยู่นะครับว่าราคาไปเท่าไหร่ โอ้รุ่นนี้ราคาแม่ง ถ้าเป็นหลวงพ่อพรหมอะนะครับเป็นแสนนะครับรุ่นนี้เป็นแสน นะครับอาจจะถึงล้านเลยนะ หลวงพ่อพรหม นะแต่เหรียญขึ้นชื่อของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ยจะเป็นเหรียญมหาลาภ เหรียญกลม เหรียญกลมมหาลาภนะฮะจะใหญ่ประมาณนี้นะครับเหรียญกลม ซึ่งหลวงพ่อพัฒน์ท่านก็ มีพิมพ์นั้นด้วยเหมือนกันนะแต่จะอยู่ ในชุดเสือมาเสือคาบแก้วนะครับที่เขาเรียกกันว่าเหรียญมหาลาภนะรุ่น2พิมพ์ นะจะเป็นชุดของเสือมาเสือคาบแก้วนั่นแหละชุดนั้นนั่นแหละฮะ นะครับมาต่อเรื่องอันนี้ดีกว่า นะครับเหรียญมณฑปหลวงพ่อพัฒน์ที่ลึกสร้างศาลาอายุ 98 ปีนะจะสร้างปี 2512 นะครับ จะสร้างวาระ8รอบนะครับที่ขึ้นชื่อเลยนี่ที่สร้างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นชุดเดียว เป็นชุด พร้อมกับเจริญพรปก เจริญพรนาคปก แล้วก็เจริญพรบนเต็มองค์ ที่เขาบอกว่าที่มีประสบการณ์นะที่ออกข่าวช่อง8นะแต่ที่ออกข่าวช่อง8จะเป็นเนื้อเงินลงยาฟ้า ลงยาจีวรนะครับ ที่นะครับวัยรุ่นห้อยกับห้อยหลวงพ่อพัฒน์นะครับขับกระบะซิ่งไปปรากฏชนเต็มๆนะฮะจังๆแต่ ไม่แต่รอดตายอย่างปาฏิหาริย์เพราะบารมีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน นะฮะนั่นแหละอันนั้นอ่ะดังมากช่วงนั้นอ่ะนั่นแหละ ที่คน รู้จักหลวงพ่อพัฒน์นั่นแหละช่วงนั้นนั่นแหละครับ นี่ นะฮะ นี่เลือกสร้างศาลาอายุ 98 ปีข้างหลังมาดูข้างหลังกัน ข้างหลังของเหรียญรุ่นนี้จะเป็นยันหลวงพ่อเดิม นะครับแล้วก็ข้างล่างเขาก็จะบอกเขียนว่าสร้างถวายเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์วัดห้วยด้วน จจุดนครสวรรค์ 2512 นะครับเหรียญรุ่นนี้2 ปีแล้วนะครบปี64ถ้าปี65ก็5 ปีแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ2 ปีปีหน้าก็ปีที่3นะครับ ของเหรียญรุ่นนี้กล่องก็จะเป็นเหรียญกล่องจะเป็นอย่างนี้ นะครับกันนะครับกันปลอมนะฮะ นี่สติกเกอร์ นี่สติกเกอร์ตรงนี้นี่ตอน100 200ไม่เอาพอราคาพระไปทีนั้นแหละฮะ กว้านซื้อกัน นะครับเนี่ยเหรียญรุ่นนี้มันเป็นวาระ8รอบนะครับ ปลุกเสกพร้อมกับเสมา8รอบพระผง8รอบ นะปลุกเสกพร้อมกันหมดนะครับจะสร้างโดยป๋องสุพรรณทีมงานป๋องนะครับเนี่ย หน้าเดียวกับ8รอบ เนี่ยหน้าเดียวกัน เนี่ยเหมือนถอดแบบออกมากันเลยนะฮะ นี่ นะครับมาดูโค้ดกัน โค้ดของเหรียญมณฑป นะจะตอกตรงสังคติ หรืออาจจะมีโค้ดตรงอื่นอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ ขอดูเนื้อทองแดงผิวไฟก่อน ผิวไฟเขาจะตอกตรงนี้นะครับเป็นคล้ายดอกบัว นะครับ ตรงนี้ก็จะรันหมายเลขนะครับรันหมายเลขนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะได้เลขอะไร นะแต่ของผมได้เลข1780นะ1780นะครับเหรียญมณฑปพิธีดีวาระดีปีลึกเก็บได้เก็บนะ นี่ นะฮะ นะครับก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับจิสายเตือนด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ